เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น แปด อาคารคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิภาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาหลักสูตรและการปรับปรุงหลักสูตรของคณะวิทยาการจัดการ สำหรับโครงการนี้มีคณาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการเข้าร่วมในโครงการจำนวน สี่สิบสี่ คนโดยภายหลังเสร็จสิ้นโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการจะมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย แนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษา การพัฒนาหลักสูตรและการปรับปรุงหลักสูตร นอกจากนี้แล้วยังเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาหลักสูตร และการปรับปรุงหลักสูตร และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดเก็บข้อมูล และการจัดทำรายงาน การประกันคุณภาพการศึกษาภายในตามเกณฑ์ เอ ยู เอ็น คิว เอ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิภาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐชาหน่อทอง รองคณบดีฝ่ายวิชาการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์นฤมลวรรณสุขไมตรี รองคณบดีฝ่ายบริหาร เป็นวิทยากรบรรยาย